อาร์เซน่อลได้เริ่มเปิดการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับกาเบรียล มากัลเญสกองหลังทีมชาติบราซิลแล้ว การเจรจาระหว่างทั้งสองฝ่ายยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นในตอนนี้และจนถึงเวลานี้ก็ยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมเกิดขึ้น เดอะกันเนอร์ต้องการรักษาสตาร์ของพวกเขาไว้และดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้น แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่เข้าใกล้ในแง่ของการแก้ปัญหาในการหารือ ดาวเตะทีมชาติบราซิลอยู่ในทีมของมิเกล อาร์เตต้าอย่างสม่ำเสมอนับตั้งแต่เข้าร่วมสโมสรเมื่อปี สองพันยี่สิบ กาเบรียลลงเล่นให้ยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกไปแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นัดในทุกรายการโดยทำได้ สิบหก ประตูให้กับสโมสร ปัจจุบันเซนเตอร์แบ็กรายนี้มีสัญญาในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ในฤดูกาลนี้เขาลงเล่นทุกนาทีให้กับอาร์เซน่อลโดยเพิ่งทำประตูชัยในเกมนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ที่บุกชนะสเปอร์ส หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แฟนๆอาร์เซน่อลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ